โอเคครับในส่วนของการเตรียมตัดผ้าคาร์บอนนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำการตัดผ้าคาร์บอนคือเราต้องรู้ว่าชิ้นงานเราเนี่ย ต้องมาวางทาบบนตัวผ้าคาร์บอนก่อนแล้วก็ทำการเผื่อขนาดรอบตัวนะครับเพื่อใช้ในการหุ้มนะครับอย่างด้านข้างเนี้ยเราต้องเผื่อระยะประมาณสัก 3-5 เซนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวผ้าใช้ผ้าม้วนกลับเข้ามาด้านในอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อตึงไว้นะครับให้มันอยู่กับตัวชิ้นงานนะครับ ทีนี้เราลองมา วัดดูว่าตัวชิ้นงานก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก ตามแนวนี้ใช่ไหมครับทีนี้ การตัดผ้าคาร์บอนนะครับ เราควรที่จะติดเทปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ตัวผ้าคาร์บอนที่มันเป็นขุยๆเนี่ย มันฟุ้งกระจายนะครับเราเกิดการติดเทปลงไป นะครับลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะใช้กรรไกรในการตัดตามตัวกลาง ผ้าเทปเลยนะครับ ฝุ่นจะไม่ฟุ้งแล้วทีนี้นะครับการเก็บรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเคเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราเก็บผ้าตัวนี้ใส่เข้าไปในม้วนเหมือนเดิม นี้ลองเอาตัวชิ้นงานมาทาบดูนะครับกับตัว คาร์บอนเห็นไหมครับจะมีทั้งตัวเลย นะครับลองจัดดูเราต้องการให้ลายผ้าไปด้านไหนเราก็ลองปรับดูนะครับ ลักษณะนี้ใช่ไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ ครับ